ลงมาจากหอยังที่มันจะทำผูกทองที่จะไปตามที่มันจะมี ของมีหอนทำ ให้นางเข้ามาโผล่มาบนตัวใจ ของมันของคอ ข้าจงขอมีหนทำ ข้ารู้สึกว่าหาคำอยากว่า ข้าบว่าจิตเป็นของแทง ข้ามันเป็นมือของปู่ก็ดี ข้าที่ในภูผาเองก็ได้ปักได้คืนขึ้นมาในเล็กๆน้อยๆในคอ ข้าจึงได้มาหอดมาเพียง ข้าเพราะว่าลูกเต่าเราหลานเพิ่งจะได้มา เป็นห่วง ข้าเพราะว่าแต่ที่ยงในหนตำบลใดก็ดีข้าได้โทรมา ข้าถามข่าวถามข่าวเด้อปู่ ข้าที่มีผู้ข้าจังได้ เจ็บปวดอันใดจังได้บืนมาหอดมาถึง เพราะว่าความเป็นห่วงลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ทุกแห่งหนตำบลใดก็ดี ได้โทรมา ว่าอยากหูข่าวหูข่าว ล่อ ทั้งโศกทั้งชัยจากปู่ ที่นี้ผู้ข้าเองก็จังฝืนความ ลูกเต้าเหล่าหลาน ได้โทรมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่บ่ร่นทนบ่ได้ได้ปู่มื้อนี้เอ้ยกูบ่สบายจังใดจังบืนมาฮอดมาถึง ที่มามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งได้แนวใดอยากมา ขอเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง ว่างวดที่ผ่านไป ก็บ่เป็นหยังปู่ ที่มันก็บ่มีหม่องใดดอกเนาะพอสิไปถึง9งวด20งวดได้ตลอดไป ที่นี่ผู้ใดก็บ่ได้เสียอกเสียใจดอกพอ ที่มันก็ได้ผิดได้พลาดหรือว่าได้หลุดได้หล่นไปก็บ่เป็นหยัง งวดนี้มีสิ่งใดที่มันดีๆก็ให้มาเว้ามาคุยได้มาเว้ามาจากันกับผู้ข้าขอให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริงเลยพอ ก็บ่เป็นหยังนี่พ่อ ที่ลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเอง ก็เข้าอกเข้าใจ ก็บ่เป็นหยังที่มันได้ผิดได้พลาดไป งวดที่ผ่านไปเนาะปกติมันก็คือสิบ่ได้ห่างเฮียนปานนี้เด้พ่อ ที่นี่ผู้ข้าเองก็ยังของอกของใจว่าอยากเว้าอยากถามเบิ่ง ว่ามันมีสิ่งใดบ่ที่บ่ดับบ่ดีมันได้เกิดขึ้นอยู่ใน หิ้งในหอหรือว่าเกิดขึ้นอยู่ในสถานที่หม่องนี้ มันบ่เป็นหยังพอ ที่นี่มาฮอดมื้อนี้ผู้ข้าเองก็สิได้ขอนำหลายๆเบิ่ง ขอได้พอขอนำหลายๆให้ซอยเหลือผู้ข้า ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงผู้ข้าเองก็คือบ่ได้ปิดได้บังบ่ได้หวงได้ห้ามญาติพี่น้องแม้แต่อย่างใดเด้ อยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีให้เสมอภาคกันไปพอ มามื้อนี้ผู้ขาเองก็คือจะเข้าอกเข้าใจ ถ้าอยากเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังมันคือมันได้ผ่านไปเนาะงวดวังหนึ่ง ก็บ่ได้ฟ้อนได้ล่ำก็บ่เป็นหยังงวดนี้ขอให้มันเป็นจริง เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนนี่พอ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาสามโตบนสองโตล่างขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง อย่าเสือท่านว่าปานนั้น ผู้ขาเองก็คือบ่อยากให้การเว้าการจาตัวนี้มันหลุดออกมาในปู บ่เป็นหยัง มีหยังที่ดีๆดีๆก็เอาไว้ในอกในใจ ผู้ขาขอร้องหลายๆว่าสิให้เพิ่นติดกันไปอีกจากงวดกับตัวนี้ผู้ขาเองขอร้องไว้สักก่อนปู ขอนำหลายๆเด้ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา คือเฮาเฮ็ดไปด้วยความดีปู ผู้ขาเองก็อยู่ ตามเรื่องตามเล่าวตามภาษาของผู้ขาเด้ถ้าหากว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดียัง สิมาคุ้มครองดูแลลูกเต้าเล่าหลานบ่ว่าจะอยู่ในแห่งหนตำบลใดก็ดีให้เพิ่นได้กินได้อยากก็ขอให้นำมาซอยเลียผู้ขา ผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าตำตาคนเฮ็ดหยังลงไปก็ให้มีชื่อมีเสียงได้พอ เพราะว่าจะเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ข่าวก็ดี ขอให้มันเป็นจริง ขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามาณสู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ ขอให้เบิ่งให้มันกะคักอีพอ ขอให้มาบันดลบันดาลขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง ขอแก่มือให้ผู้ข้านะให้ลูกเต้าเล่าหลาน งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เสียเงินเสียทองกันไปว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเพิ่นสิได้เบิ่งฟ้อนเบิ่งลำอีกเด้ ที่นี่เพิ่นบอกว่าอยากฟังเสียงดังๆแน่จักหน่อยเด้อเอามาให้เพิ่นแน่จักร้อยนัดเด้อ
โอ้ลอยนัด
อยากฟังอยากเบิ่งบังกะโปกว่ะ
ได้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 
แต่ก่อนมันก็เคยเอามาให้กูเบิ่งกูฟัง งวดเดียวแค่นั้นเอง ผ่านๆมาก็บ่มีมาหอดมาถึงบ่ได้ฟัง ตายในข้างล่าง
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอก
เอามาให้เพิ่นเบิ่งเลยเด้อ
ครับครับ
เพิ่นบอกว่าอยากเบิ่งอยากฟัง ห้อยขึ้นไปสูงๆพุ่นปลายไม้แล้วก็จุดให้เราฟังแหน่
ครับ
อย่า
ได้เลยได้เลยได้เลยปูได้เลยสาธุ
ได้ว่านายก
ครับได้เลยครับได้เลย
ให้แต่ถือ
แม่นแม่น ลูกหลานเฮ็ดแต่ทุกข์แต่ยาก ถือเยอะเนี่ยโอ้ยบ่ว่าแต่เท่าใดบางหนึงเนี่ยว่าเท่าใดร้อยนัด
ร้อยนัด
มันบ่ได้ถูกดอกลูก มันบ่แม่นมันถูกเด้ เขาว่ามันบ่มี
บ่โอ้ยแม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่นบ่ผิดบ่ไม่ปูขออภัยขออภัย ขอ
สาธุ
สาธุสิบ่ให้มันพลาดท้องงวดจากนี้ไป10 งวดนี่ว่า
สาธุ
คืออายคนเห็น บ่ต้องไปอาย ตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเว้าซ้ำง่ายๆเพราะว่าแต่ครูบาอาจารย์ นักร้องนักรำมันก็ย่อมพลาดกันทุกคน หาบางครั้งบางคราก็ว่าเตรียมกันมาดีๆถูกมัดแค่ทีเดียวก็ลงแบบนี้ ตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังหรอกลูกอย่าไปตกใจ ตัวนี้มันบ่มีพอคิดว่าบ่มีหม่องใดดอกเด้ 6 งวด 7 งวดซ้อนผ่านมา ที่นี่พอเอง พอกันว่าสิบอกก็บอกหมู่เจ้าบ่ทันดอก เที่ยวหน้าเที่ยวหลังการมึนเมาอย่าเอาขึ้นมาแตะมาต้องห้ามเอาขึ้นมา ถ้าผู้ใดเอาขึ้นมาได้เตะใส่ปากมันโดดเด้อ บ่ต้องไปสนอกสนใจ ก็เคยบอกไว้โย ว่าอยู่นี่ปู่เพิ่นบ่แม่นว่าคนสิไป แต่ไปต้องสิ่งที่บ่ดับบ่ดี บ่ว่าจะสิเป็นข้าวหมอกข้าวหมากคือกันบ่หนาวขึ้นมา เอาแม่
เหม็นก็มาเข้ามา มาเขมรก็มา
พ่อแม่มันสิพาเอาของมึนเมาไปบูชา พระสงฆ์องค์พระเจ้า เว้าแล้วมันเป็นตะสูนเนาะ เหม็นหลายหลาย ที่นี่พ่อก็ได้โยกย้ายหนีออกไปคนละอยู่ทั้งปัตตปีนเป็นไปอยู่ทาง ฟังหนองเด้อมีคนอยู่หันพอไปพักอยู่หันกันหนึ่งเรื่อง ที่เด็กตั้งที่ไป
เห็นเลย ปรมาเขาย่าย
โอ
อันนั้น้
เมาเนาะ
แต่ผมบอกว่าอย่าเอาขึ้นเอาผมนั่นหรอก เถียงกันก็ผมอีกว่า
เราคนนี้
เออ เฮ้ยบ้านนี่เชื่อทานว่า
ขอนำหลายๆหลวงพ่อเบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันคักๆซะก่อน ที่นี่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาข่มเหงจึงได้บ่ได้มาลบมากวน อยากมาขอโชคขอชัย ขอเว้ากันซะง่ายๆปู่ คือขอเลขขอเบอร์ ที่เว้ากันมานี่นะปู่เคยบอกว่าสิให้หมู่เจ้า19งวดเนาะ
ครับ
ที่นี่มันเหลือจักงวดแล้วหมู่เจ้าจำได้บ่
เจ็บบวกเท่าไหร่ แค่เจ็ดครับผม
เพิ่นบอกว่ายังตั้งโดนยังตั้งหลายเด้ ให้คอยเฮ็ดคอยเอาลูก จังน้อยออกพรรษาบ่ว่าจะสิเป็นหน้าบุญหน้า
เหลือ 12 งวด
กฐินก็ยังหลายเนาะ บ่เป็นหยังเด้อปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซอยให้ได้กินได้อยากให้ได้แห่กันมาให้ได้คึกได้คืนแน่ โมโหแล้วเด้ว่าซั่น เฮ็ดเล่นๆได้หลุดได้หล่นไปงวดเดียว ที่นี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังได๋กูเอาแท้ละเด้ กูเอาแท้เด้ อย่าว่าพ่อโหดเด้อเพิ่นว่าซั่น
สี่
สี่แล้วนะครับ
สี่แล้วนะคะ
หกหก
สี่ หก
สี่หกชัดเจน
468
468 บน
บน 468 บนนะคะ
468
468 บนนะคะ
เบิ่งให้มันดีๆลูก เบิ่งให้มันดีๆ พุ่นน่ะขึ้นไปให้มันตรงๆแล้วก็ลงมาหม้องเก่าได้ลูกเด้อ เบิ่งให้มันดีๆอย่าสู่ตายไปโตนไปทางอื่นเลยลูก โตนไปทางอื่นบ่ได้กินได้อยากเด้
4 6 4 1
41ครับ
4 1ล่าง บนล่าง 41 บนล่าง 468 บน 41 ล่างนะคะ ก็ถือว่าพ่อแมวปล่อยแล้วนะคะวันนี้ 468 และ 41 นะคะทุกคน ต้องรอลุ้นกันงวดวันที่ 1 กันยา 2567 นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะคะ วันนี้พ่อแมวปล่อยแล้วนะคะ 468 และ 41 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ